สี่ท่าบริหารลดอาการปวดเข่าค่ะ ปวดเข่าเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะที่เป็นปัญหาบ่อยๆ ก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อที่ไม่แข็งแรง วันนี้มีสี่ท่ามาค่ะ ท่าแรกเราจะหาอะไรวางแล้วก็ยกขาข้ามสลับไปมา สิ่งที่ต้องทำก็คือเกร็งเข่าให้แน่นๆ เกร็งท้องให้แน่นๆนะคะ ใช้มือ support ตัวไว้ได้ทำข้างละ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะคะ สลับไปมาท่าที่สองความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็กล้ามเนื้อท้องส่วนล่างชันเข่าหนึ่งข้างแล้วก็เกร็งขาล็อกเข่าให้ตรงนะกระดกปลายเท้าขึ้นเข้าหาตัวแล้วก็เตะขึ้นลงพยายามให้หลังเนี่ยติดกับพื้นไว้เพื่อให้เกร็งหน้าท้องได้มากขึ้นเดี๋ยวเราจะทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งเหมือนกันทำสามเซตเราก็สลับซ้ายขวาต่อมาค่ะเราก็จะมาสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะโพกนะกล้ามเนื้อกลางสะโพกเป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญที่สุดเลยที่ช่วยลดอาการปวดเข่าได้นะคะสิ่งสำคัญเลยก็คือนอนตะแคงนะคะเหยียดขาไปด้านหลังนะคะล็อกเข่าให้ตรงแล้วก็กางสะโพกขึ้น องศาที่เหยียดไปนะคะจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเพื่อให้เราสามารถกระตุ้นกล้ามเนื้อ gluteus medius ได้มากขึ้นค่ะท่าสุดท้ายนะคะตะแคงแล้วก็งอเข่าแทงลงพื้นแล้วก็ถีบขึ้นไปที่เพดานห้องนะคะแล้วเราจะใช้กล้ามเนื้อกลุ่มที่เป็นกล้ามเนื้อเหยียดสะโพกได้มากขึ้นทำได้ แปดถึงสิบห้า ครั้งนะคะสามเซตในแต่ละท่า